โนหนึ่งของพี่แน่นอนนะครับนะใครที่คิดว่าลุงเอเล่นเกมบอลเก่งรอดูเลย
ลงทุนจัดมีปานบนหน้าด้วยแต่ไม่ต้องใส่ปานก็ได้ครับลุงมีอยู่แล้วนี่ครับ
ยกโมงเนี่ย ยกโมงเนี่ยคือกูเมตากูเลย นะครับ
ปานยาอ่อนอะ
มึงอะปานยาอ่อนไอ้เหี้ยมึงแหละมีปานยาอ่อน
ลุงกระบือสมุทรครับสอนทำเครื่องบินเจ็ตจากซากเป็ดที่โดนจนเสียหลักทีครับ
กระบือสมุทร ควายน้ำอะ กระบือสมุทรก็คือพูดง่ายๆว่าควายน้ำถูกปะล่ะ
Not investment
Not investment
กูว่าแล้วเมืองต้องแปลไม่ออก
แปลว่าอะไรวะ
มันแปลว่า ไม่ลงทุนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเบียวแอดนาย
อ๋อ คือน้องนะครับกูไม่ได้ทำช่องลงทุนนะครับนะ
หมอปลายทำนายกลิ่นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมรักแร้กลิ่นสด
มาหมอปลายทำนายกลิ่น วันนี้แล้วเขาก็หมอปลายก็จะมาทำนายนะครับ ว่ากลิ่นลุงเอเนี่ยค่อนข้างเปรี้ยวนะครับ
ช่วยดูผมเข้าป่ามาแล้วโดนงูกัดผมปวดแผลมากเลยโทรเรียกหมอให้หน่อยครับผมกำลังจะ
เป็นอะไรอ่ะ อุ้ย จะ
โดเนทนี้เปิดทางให้ด่าอีน้ำชาที่ชอบขอผงกระดูกลุง1 นาทีครับ
อีสัตว์มึงเป็นเฮียอะไรของขอกระดูกผมกระดูกกูยังไม่ตายโหงตายห่ามึงเป็นเฮียอะไรทำคุกกี้รสอื่นไม่ได้เหรอจะ
ใครถาม งั้นเอาไปบอกพ่อเมืองนะ ลุงเอครับอันนี้สดหรือใส่ถุงครับ
สดครับน้องสดครับ
เอรอบนี้เมืองขำให้โดกูเถอะว่ะช่องโมเมนต์ลุงเอกูเคยออกแล้วอยากออกติ๊กตอกลุงเอซีเครตบ้างไอ้เหวะขูไหว
เอา
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมดาบพิฆาตกลิ่นเปรี้ยวเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทันจิโร่เวอร์ชั่นขายลอตเตอรี่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเนซึโกะยังวิ่งหนีกลิ่นเปรี้ยว แต่งเป็นโรนัลโดดิจะได้เปิดไม่ต้องลึก
โรนัลโดมันแต่งยากน้องเขารอ
ลุงเอแต่งเหมือนชารอนออสบอร์นเลยครับลองหาดูเหมือนมากๆ
ครับ ชาลอตฮอตบอล
สวัสดีค่ะ YouTube Thailand นะคะรบกวนคุณเอ confirm เวลาในการปิดช่องแชทมาด้วยนะคะเพื่อความฉ่ำ
ไม่มีครับไม่มีเพื่อความฉ่ำครับ
แต่งเป็นพระหรอครับพะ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 พ่อมุงตุย
คนไหนอะน้องชาลอตคนขวาเหรอ
ถามจริงตัวอื่นใหม่ๆที่คนอื่นๆเสนอก็มีเอาตัวซ้ำไหมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกูรอทราฟาก้าลอจากวันพีซเป็นชาติซัด
กู ว่าคนนี้ไม่เหมือนกูว่ากูเหมือนคนขวา
ผมจะบอกเมียผมยังไงดีผมเผลอใจไปอะไรกับหิ่งห้อยผมอึดอัดใจมากไม่กล้าบอกใครนอกจากลุง
จริงนะ ตายโหงซะตายโหงซะน้องเผลอใจกับหญิงห้อยอะไปบอกพ่อมึงไป
ลุงเอครับสงสัยเยี่ยวลุงเอสีฟ้าหรือสีเขียวครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจิบจีบีจนเยี่ยวเปลี่ยนสี
ครับ สีฟ้าครับ ไม่ใช่ครับ ถ้านึกถึง energy อะ
ว้าวว้าวจะเอาโรนัลโดแล้วมุงก็รีบเปิดเถอะวะเมื่อวานไม่ทันได้เปิดก็โดนปิดแชทรีบเลย
กดไลค์ก่อนเดี๋ยวจะรีบเปิดเข้ามาแล้วกดไลค์ก่อนไม่ได้เทปเก่า
เทปเก่า
นึกถึง energy อยากดีด ดีดเอาแบบดีดๆเลย
หน้าตาไม่จึ้งยังต้องอึ้งกับสันดานมันอีก
อยากเอาดีดๆอะแบบดีดเปิดบูดดูดบีดอะ กินอะไร
สวัสดีครับลุงเอแม่ผมชอบดูลุงมากเลยครับแม่ชมลุงด้วยบอกว่าควายเดี๋ยวนี้เสนรู้จัง ลุงเอครับสาวทักหาผมถามว่าคิดเช่นไรผมเลยตอบเขา ไม่ได้ขายข้าวมันไก่ครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพอดีผมเป็นเด็กอินเตอร์
คิดเช่นครัว นะครับไม่ได้ขายข้าวมันไก่คิดเช่นอะไรอีกไม่ได้ขายข้าวมันไก่
ลุงอาบน้ำยังครับ
<laughs> ถามอย่างนี้เลยนะครับอาบแล้วครับ
แล้วเวลาเช็ดตัวนี่เจ้าของเช็ดให้ หรือสะบัดขนครับ
<laughs> กูไม่ใช่กระต่ายนะครับน้องนะฮะ
แหะแหะ น้าเอครับน้าเอครับผมสงสัยครับน้าว่าจุลินทรีย์ในยาคูมันจะโซเดมาคอมกันไหมครับ
ครับ ครับ ซื้อยาคู น่าเรียนรู
แต่เก้าอี้
้
ไหมไทยได้เมียพัง
น้องไม่ใช่
ด่าไอนนท์หน่อยครับ มันบิดผม50
ไอ้นนท์มึงก็ควายมึงเก็บตังค์ไปมึงก็โดนบิดแล้วเนี่ยมึงก็โดนบิดอยู่อย่างเงี้ย
ลุงครับพอไก่กรูวิงถอนนี้ขนหมอยขึ้นหัวเลยหรอครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพอถอนแล้วปล่อยเลย
ครับ ไม่ใช่ครับ นะฮะ คิดถึง energy คิดถึงอะไรน้อง
แต่งทันจิโร่แต่ได้ไอโง่เอาเม่นมาทาหัว
คิดถึง energy น้องคิดถึงอะไร แต่ถ้าอยากจะซื้อคอมอ่ะพี่เปาเนี่ยเมื่อวานเห็นคลิปน้อยใจกูแล้วเนี่ย
หนูขอไปเล่นบ้านแปบได้ไหมคะ มีเพื่อนสาวโสดไป3คน อายุ20ที่
เฮ้ยได้ครับ
บ้านเก่าหนู ตรอลงตอนดูดหญ้า
อะไรวะหยุดยากคืออะไรวะ
กูไม่ได้อยากฟังเลย ลุงเอครับคลิปที่ลุงเอสอนทำข้าวมันไก่จากหนองในอีกัวน่าหายไปไหนแล้วครับ
ให้พ่อมึงแดกนะน้องไอโกน่านะครับ
เบียวเนโฮฟาทูร่าหัวแตก
ไม่ใช่โอฟาทุระ แล้วมันหกอีกแล้วเนี่ยมึงเป็นอะไรวะเนี่ย
เอาป้ายรองเท้ามาห้อยนิ้วโป้งเท้าทำไมหรอครับ
ไม่ได้ยิบโป้งเท้าครับแม่ง
เสื้อแบบนี้ ผมแบบนี้
เฮ้ย
ตุ้มหูแบบนี้ชัดเลยเนโฮฟาทูร่า
ทันจิโร่ ไม่ใช่เนโฮน้องมึงต้องมีอายุพอสมควรนะรู้จักเนโฮเด็กเดี๋ยวนี้รู้จักไหมเนี่ย
ความฮักก็คือจังข้าวตอกบ่มีอย่างดาวเข้าให้อยู่เซอเซอ
ความหักกะบ่ใจยังดอกบ่มียังดอกคอยอยู่
คุย กูก็มีแค่นี้แหละไม่ได้รวยแบบไอเกมที่โดให้500
น้องกูก็เอาหมด20 บาทกูเอามึงมาส่งให้ครบบาท
ปานคางแยก
ปานพ่อมึงเถอะปานทางแยกอะน้องไอเด็กเป็ดนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับก็วันนี้เข้า อะไรวะไอ้เหี้ย
พรุ่งนี้ก็เทปเดิมใช่ไหมครับลุง
ใช่ครับ
กูได้ข่าวมาว่ามันอัดเทปไว้จนแพ็คโดหมดเวลาให้เปิด
ไม่ใช่ครับไม่ได้อัดเพกโดไว้ครับ
สแกนไปหนึ่งสเต็ป